เมสซี่แตกหักกับปิเก้ เออ เรื่องนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปคุยกัน เราต้องเกริ่นนำกันก่อนนะครับว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเมสซี่เนี่ยช่วงนี้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเรื่องการที่สำนักข่าวเนี่ยเล่นเรื่องสถิติของเมสซี่ที่ยิงเพียงแค่หนึ่งประตูก็อยากให้มองไงฮะว่าอยากให้นับรวม ยู ซี แอล ด้วยเนาะแต่ถ้าในลีกเนี่ยก็เมสซี่เนี่ยจะหนักไปทางแอสซิสต์มากกว่านะครับหลายคนมักจะเห็นข่าวนี้ว่าโอ้โหมีบางเพจที่เขาแอนตี้เลโอเนลเมสซี่เนี่ยเขาจะเอามาโพสต์เนี่ยโอ้โหเมสซี่เนี่ยลงทั้งซีซั่นยิงได้แค่ประตูเดียวอะไรเงี้ยก็จะโพสต์นะเทียบกับเฟสอะไรเงี้ยเอาไปเทียบกับเฟสเอาไปเทียบกับใครต่อใครนะครับแล้วก็เมสซี่เนี่ยกลายเป็นบ๊วยเลยในห้าลีกใหญ่เนาะที่ยิงไปได้แค่ประตูเดียวเขาก็พูดกันไปต่างๆนานานะครับคือบางข่าวบางเพจเขาก็เล่นข่าวตามความจริงอันนี้เราก็พอรับได้ใช่ไหมครับแต่ก็จะมีบางเพจที่เขาโจมตีเลยว่าเมสซี่เนี่ยโอ้โหแบบกากบ้างเล่นไม่ดีเล่นห่วยแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับพอย้ายมาก็ทำผลงานได้ไม่ดีเขาก็โจมตีกันอย่างหนักนะครับผมก็อยากพูดไปถึงตรงนี้นะครับว่าถ้าคนที่เขาโจมตีเนี่ยเขาไม่ได้แหกตามานั่งดูบอลเก้าสิบนาทีเต็มหรือตลอดเวลาที่เลโอเนลเมสซี่ได้ลงเล่นเขาไม่ควรพูดหรอกครับว่าเมสซี่เล่นไม่ดีโดยส่วนตัวเราก็ต้องยอมรับมันก่อนนะครับว่าผลงานของเลโอเนลเมสซี่เนี่ย drop ลงเป็นอย่างมากอันนี้เราก็เข้าใจตรงส่วนนี้แต่ถ้าทุกคนนะครับที่นั่งดูมากับผมหรืออยู่ในช่องผมเป็นคนที่ดูช่องผมได้เข้ามาดูเต็มเกมที่เลโอเนลเมสซี่ได้ลงเตะอย่างเงี้ยทุกคนจะเข้าใจเลยว่าทำไมมันเพราะอะไรแล้วก็เมสซี่ไม่ได้แย่อย่างที่เขาพูดไม่ว่าจะมีการทำจังหวะต่างๆการเดินเกมเนี่ยพออยู่กับเมสซี่เนี่ยมันคนละโลกถ้าเทียบกับนักเตะในปารีสแซงต์แชร์แมงผมไม่ได้ต้องการที่จะมาด้อยค่านักเตะปารีสแซงต์แชร์แมงนะแต่เพียงแค่บอกว่าเมสซี่เนี่ยพอได้รับบอลมันมีโอกาสที่หวือหวามากกว่าแต่ทีนี้บางเพจอย่างที่ผมพูดไปนะครับไม่ว่าจะเพจอะไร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 สักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ละคือผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเพจนั้นมากแต่เขาเนี่ยก็พูดตรงๆว่าคือเขาจงใจที่จะด่าเลโอเนลเมสซี่ไม่ว่าจะการเอายกสถิติเฟสที่แบบว่ายิงได้สองประตูเหนือกว่าเลโอเนลเมสซี่แล้วไม่ว่าเขาจะอวยคริสเตียโนโรนัลโดว่าโอ้โหเนี่ยโรนัลโดเนี่ยยิงประตูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่เมสซี่เนี่ยทำไม่ได้เออก็ผมก็คงไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับนอกจากจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูบทสัมภาษณ์ของเบนเซม่าแล้วกันเนาะอยากจะฝากไปถึงคนที่เขาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะว่าเมสซี่มาด่าเมสซี่อะไรเงี้ยคือถ้าตำหนิพูดกันด้วยเหตุผลมันรับได้แต่มาพูดมาเรียกกันแบบว่าไอ้เตี้ยไอ้นู่นไอ้นี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือคุณก็แค่คนคนนึงที่ยังอยู่ในยุคที่ยังไงเดียคือคุณไม่มีพัฒนา <laughs> ในเรื่องแบบว่าโลกมันไปกันขนาดไหนเขาเลิกบูลลี่กันแล้วนะแต่คุณยังบูลลี่กันอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ก็อยู่ในโลกของคุณไปนะก็ตามนั้นนะครับทีนี้เนี่ยเราเรามาเข้าเรื่องที่ว่าเมสซี่เนี่ยเลิกคบกับเคราปิเก้จริงหรือเปล่าแต่เนี้ยความจริงโดยส่วนตัวนะผมพูดก่อนที่ผมจะเล่าข่าวแล้วกันเนาะผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่ามันมีอะไรยังไงเนาะเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากตั้งแต่ที่เมสซี่ต้องย้ายออกจากบาร์เซโลนาเพราะเพดานค่าเหนื่อยของบาร์เซโลนาเนี่ยมันสูงเกินนะครับค่าเหนื่อยเมสซี่เนี่ยมันเยอะมากแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็พยายามขอให้นักเตะภายในทีมลดค่าเหนื่อยลงแต่นักเตะในทีมเนี่ยก็ไม่ได้มีใครลดนะเอาจริงๆไม่ใช่แค่ปิเก้นะครับปิเก้ก็ไม่ได้ลดแล้วตอนนั้นเนี่ยยังมีกริสมันอยู่ด้วยกริสมันค่าเหนื่อยประมาณสัปดาห์ละ สี่แสนนะฮะมันก็เยอะใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปเชื่อมโยงว่าเมสซี่อ่ะเอ่อตอนที่ ยังอยู่กับบาร์เซโลนาอยู่ใช่ไหมครับแล้วปิเก้เนี่ยไม่ยอมลดค่าเหนื่อยแต่พอเมสซี่ย้ายไปอยู่เปเชแล้วนักเตะ senior เริ่มลดค่าเหนื่อยกันหรือจะพูดว่ามีข่าวลือนะครับว่าปิเก้ไปบอกกับลาปอต้าว่าไม่ต้องเซ็นเมสซี่หรอกอะไรประมาณนี้นะครับแล้วสุดท้ายเจ้าตัวปิเก้เองเนี่ยก็บริษัทเขานะเขาก็มีบริษัทเขามีธุรกิจส่วนตัวของเขานะครับเขาก็เหมือนไปซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดของปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมาลงในบริษัทของเขาเพื่อที่ให้ว่าเมสซี่ย้ายไปอยู่ที่นู่นแล้วตัวเองไปซื้อลิขสิทธิ์เพื่อให้คนซื้อลิขสิทธิ์ดูเมสซี่อะไรประมาณนี้ก็เหมือนว่าเป็นเรื่องธุรกิจทีนี้มันก็เริ่มทำให้มันมีข่าวประมาณนี้ตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีข่าวกลับขึ้นมาใหม่เพราะเมื่อเมสซี่เนี่ยตอนนี้เมสซี่กลับไปอยู่ที่บาร์เซโลนาที่สเปนใช่ไหมครับก็มีการจัดเลี้ยงกันเนาะก็มีการชวนใครมานู่นนี่นั่นแต่ไม่มีปิเก้อยู่ในงานแต่ทีนี้เนี่ยผมอยากบอกตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นงานวันเกิดของชาบีเอร์นันเดสมันไม่ใช่งานของเลโอเนลเมสซี่ทีนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปเชื่อมโยงว่าเอ้าในงานเนี่ยเมสซี่อัลบาแล้วก็เซร์คิโอบุสเกสเนี่ยไปแต่ปิเก้ไม่ไปเออเขาก็เลยแบบโยงมาเรื่องนี้เลยว่าหรือว่าเมสซี่กับปิเก้เนี่ยแตกหักกันไปแล้วก็ต้องขอเอ่ยชื่อนักข่าวซะหน่อยนะครับว่าหลุยส์กานุตนะครับนักข่าวของทีวีสามของช่องสเปนนะนะเขาบอกว่าการต่อสัญญาครั้งล่าสุดของปิเก้สร้างความเสียหายให้กับเมสซี่อย่างมากและเมสซี่เนี่ยก็รู้สึกผิดหวังส่วนหนึ่งเมสซี่เขายังรู้สึกว่าถูกปิเก้หลอกเพราะจากนั้นเขาก็ไม่ได้ลดค่าเหนื่อยในสัญญาลงอีกจนกระทั่งเมสซี่ออกจากสโมสรและเมสซี่รู้สึกว่าเขาควรทำอย่างนั้นก่อนหน้านี้เพื่อพยายามหลีกเลี่ยงการย้ายออกของเขาเองอันนี้คือการนุชเขาได้พูดไว้เนาะแล้วก็จะมีนักข่าวอีกคนนึงชื่ออันเฟรโดมาร์ติเนสนะครับนักข่าวของออนด้าเซโลก็ร่วมยืนยันว่าความสัมพันธ์ของเมสซี่และปิเก้เนี่ยแตกหักกันไปที่เรียบร้อยแล้วผมถามในความรู้สึกของผมนะที่นั่งดูข่าวนู่นนี่นะมันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เพราะปิเก้หรอกที่ต่อให้ปิเก้ตอนนั้นลดค่าเหนื่อยลงผมก็ยังเชื่อว่าเมสซี่ก็ไม่สามารถต่อสัญญาได้เพราะมีกริสมันอยู่กริสมันค่าเหนื่อยสี่แสนตอนนั้นกริสมันยังไม่ย้ายนะครับถ้าเพื่อนจำได้กริสมันยังลงเตะให้บาร์เซโลนาอยู่เลยนะช่วงแรกๆแล้วก็ยืมตัวไปกับแอตเลติโกมาดริดที่หลังเนาะเออทีนี้เนี่ยมันก็คงไม่สามารถเซ็นสัญญาเลโอเนลเมสซี่ได้ด้วยแล้วเพิ่งเซ็นเดปายเพิ่งเซ็นกุนมาต่อให้สองคนนั้นนะเงินค่าเหนื่อยประมาณรวมกันประมาณ สองแสน มันก็เยอะอยู่นะแล้วไหนจะนักเตะคนอื่นที่ไม่ได้ลดค่าเหนื่อยอีก senior แต่ละคนอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ปิเก้คนเดียวหรอกถ้าสมมติเมสซี่จะโกรธผมเป็นผมผมเป็นเมสซี่นะผมจะโกรธกริสมันหรือเอ้ยไม่กริสมันไม่ต้องโกรธหรอกมันไม่ได้สนิทอะไรมากมายนะอย่างเพื่อนเก่าๆพวก senior อะไรเงี้ยไม่ยอมลดค่าเหนื่อยอะไรประมาณนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งค่าเหนื่อยของเลโอเนลเมสซี่ก็สูงด้วยเมสซี่บอกว่ายอมลดค่าเหนื่อยตัวเองลงมาครึ่งหนึ่งเมสซี่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ค่าเหนื่อยราวๆหนึ่งล้านยูโรต่อสัปดาห์ประมาณนี้เนาะทีนี้ถ้าเมสซี่ลดลงมาเหลือ ห้าแสน ผมก็คิดว่ายังไม่สามารถเซ็นได้นะเพราะเอาจริงๆทุกคนเข้าใจป่ะว่ามันไม่ใช่ว่าตอนที่เมสซี่ยังยังพยายามเรื่องเซ็นสัญญาอยู่ค่าเหนื่อยเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะมันไม่ใช่นะครับมันเกินอ่ะมันเกินไปหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยมันเกินมันเลยทำให้แบบมันต้องลดตรงนู้นลดตรงนี้ลดตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยที่เห็นว่าบาร์เซโลนาพยายามเซ็นสัญญานักเตะซื้อคนนู้นคนนี้แล้วมาเนี่ยคือมันต้องพูดตรงนี้ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้รายได้จากกิจการต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนเข้ามาดูแมตช์แต่ละแมตช์ตั๋วอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ค่าเข้าดูพิพิธภัณฑ์อะไรนู่นนี่นั่นถ้าผมรู้สึกว่าเมสซี่เนี่ยไม่โอเคนะผมว่าเมสซี่อ่ะคงไม่เอา บัลลงดอร์รางวัลลูกบอลทองนะครับไปไว้ที่บาร์เซโลนาหรอกเนาะอันนี้โดยส่วนตัวผมคิดอย่างแต่ถ้าถามในอีกมุมนึงผมก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็เป็นไปได้นะที่ปิเก้อาจจะทำแบบนี้มันก็คือมันมีทั้งแง่ดีและแง่ร้ายเราสามารถคิดได้ทั้งสองอย่างนะครับแต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่อยากให้ไปคิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่าผมไม่คิดหรอกว่าปิเก้เขาจะอย่างเงี้ยอีกอย่างหนึ่งอนาคตปิเก้เขาจะมาลงประธานบาร์เซโลนาอยู่แล้วผมคิดว่าถ้าเขามีปัญหากับเมสซี่ซึ่งเป็นเหมือนอ่าพูดตามตรงว่าเมสซี่เนี่ยถ้าถ้ามองในมุมอย่างเรามองเนี่ยผมมองว่าเมสซี่เนี่ยใหญ่กว่าสโมสรแล้วนะเออมันมันมันอาจจะมีปัญหาในภายภาคหน้าได้และอีกอย่างหนึ่งมันก็ยังมีคือพวกเรายังหวังกันอยู่ว่าเมสซี่เนี่ยน่าจะหวนคืนไปอยู่กับบาร์เซโลนาแล้วค่อยแขวนสตั๊ดสักปีนึงก็ได้หรือครึ่งซีซั่นก็ยังดีอะไรประมาณนี้เนาะก็ไม่อยากให้เพื่อนๆแบบว่าสนใจข่าวนี้มากนักนะครับเพราะว่าทางเจ้าตัวเองก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรต้องรอจนกว่าที่เจ้าตัวจะออกมาพูดกันเองว่ามันจริงไหมนะครับซึ่งเอาจริงๆนักข่าวบางทีเขาก็แค่หาข่าวมาครับถ้าคุณช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หยุดพักเบรกการเตะฟุตบอลมันไม่มีข่าวอะไรคุณจะเล่นข่าวอะไรได้นอกจากคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่ใครจะมาสนใจเท่าข่าวนี้ถ้าผมลงข่าวว่าป็อกบาทะเลาะกับเฟสอย่างเงี้ยคนจะไม่สนใจเท่าปิเก้กับเมสซี่ทะเลาะกันถูกไหมครับมันก็เป็นอย่างนั้นเนาะแล้วก็ยังมีข่าวอะไรอีกอย่างเช่นเรื่องสถิติสุดแย่ใช่ไหมครับว่าเนี่ยเมสซี่ทั้งฤดูกาลเนี่ยทำได้ไม่ดีเนาะแต่เอาจริงๆถ้าเอาทุกนัดที่ลงเล่นทุกรายการเนี่ยผมก็มองว่าเมสซี่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่ว่าจะแอสซิสต์ไม่ว่าจะการยิงประตูอย่าง ยู ซี แอล ก็ห้านัดห้าประตูอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่พอในลีกเนี่ยมันเหมือนต้องปรับตัวหนักเนาะเพราะว่าในลีกมันก็ใช้ร่างกายสูงมากเนาะเออทีนี้เราก็มาทำได้แต่ต้องรอข้อมูลจากเจ้าตัวจริงๆว่าเขาจะมาพูดไหมแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเมสซี่ไม่ออกมาพูดหรอกครับข่าวแบบนี้เขาไม่ค่อย <laughs> อะไรกับข่าวพวกนี้เนาะขนาดนักข่าวนะครับยืนสัมภาษณ์เดินตามแกนะแกก็ไม่ตอบไม่พูดอะไรก็สำหรับข่าววันนี้มันก็มีประมาณนี้เนาะเพราะช่วงนี้ผมก็คงไม่ได้ลงข่าวได้อีกสักพักนึงครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะครับก็จะคงลงข่าวน้อยลงเนาะหรือไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์สดนะครับก็สักชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะคุยกันนะครับก่อนที่ผมจะไปสอบบรรจุเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือหนักๆหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้มีเวลาลงคลิปอะไรเนาะก็ขอบคุณแฟนคลับจากทางสปป.ลาวนะครับจากประเทศไทยเองหรือพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับถ้ายังเข้ามาดูคลิปนี้อยู่เนี่ยก็ขอบคุณจริงๆนะครับก็ถ้าใครถูกใจเนาะที่ผ่านทางมาก็ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยเนาะแล้วก็ผมมีแฟนเพจนะครับทาง Facebook ก็ชื่อ THEKRIT เลยนะครับถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับก็ช่วงนี้ก็อย่าไปคิดมากอย่าไปซีเรียสอะไรกับข่าวลิโอเนลเมสซี่มากนะครับเพราะช่วงนี้เดี๋ยวข่าวเมสซี่ก็จะมีแต่แย่ๆนะครับคาดหวังให้เขากลับมาเล่นได้ดีแล้วกันนะครับหลังจากแมตช์จากต่อไปนี้เนาะก็ยี่สิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมาที่เราได้ดูเมสซี่ลงเล่นในปีนี้เนี่ยมันก็ตอบได้ชัดแล้วว่าเขากลับมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ